3 เหตุผล เอ๊ะ ทำไมเราต้องติดฟิล์มกันรอยให้กับเจ้าโทรศัพท์มือถือ เหตุผลที่ 1 ช่วยป้องกันรอยขีดข่วน แน่นอนนะครับว่าเรื่องรอยขีดข่วนจากการใช้งานต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยากครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า หรือว่าใส่ในกระเป๋ากางเกงเจอเศษเหรียญกุญแจต่างๆ จะทำให้เกิดหน้าจอเป็นรอยครับ ซึ่งการติดฟิล์มนั้นก็ช่วยป้องกันจุดนี้ได้ดีครับ และยิ่งเป็นฟิล์มไฮโดรเจลนะครับที่มีคุณสมบัติพิเศษช่วยสมานรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆได้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับว่าหน้าจอจะเป็นรอยเหตุผลข้อที่ 2 ช่วยป้องกันแรงกระแทก ถ้าหากเราไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยให้กับโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ เวลาเราทำตกหรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยหน้าจอนะครับก็จะได้รับแรงกระแทกนั้นๆ โดยตรงเลยนะฮะอาจจะทำให้เกิดจอแตกจอร้าวได้ครับ แต่ถ้าเราติดฟิล์มกันรอยให้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะช่วยปกป้องหน้าจอครับ แล้วก็ช่วยซับแรงกระแทกนะครับจากอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นการทำตกหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็ช่วยป้องกันหน้าจอได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับติดฟิล์มเอาไว้อุ่นใจกว่า เหตุผลที่ 3 ช่วย save เงินในกระเป๋า เอ๊ะแล้วมันจะ save ได้ยังไงครับ ก็ติดฟิล์มกันรอยมาราคาไม่เท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับการเปลี่ยนหน้าจอที่มีราคาแสนแพงนะฮะ ถ้าเราติดฟิล์มกันรอยนะครับ นอกจากจะช่วย save หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยยังจะช่วย save เงินในกระเป๋าของเราอีกด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยเนี่ย เวลาทำมือถือตกหล่นอะไรไปเนี่ยครับ ก็จะทำให้เกิดจอร้าวจอแตกได้ง่ายกว่ามือถือที่ไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยครับ
ปัญหานะครับอันดับหนึ่งเลยครับร้อยละประมาณ 80-90% เลยก็คืออาการหน้าจอแตกร้าวนั่นเองนะครับเพราะว่าเกิดจากอุบัติเหตุโดยที่อาจจะไม่ตั้งใจนะครับหรือว่ามีของไปตกใส่เขาอะไรต่างๆพวกนี้หลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะติดตัวฟิล์มกันเท่าไหร่หรือว่าตัวที่มาป้องกันตัวหน้าจอนะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะให้เหตุผลว่ามันหนานะเราไม่อยากติดมันไม่คมมันไม่ชัดบ้างแต่จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเรื่องของตัวฟิล์มเนี่ยมันออกมาค่อนข้างหลากหลายนะครับอย่างตัวไฮโดรเจลเองก็ดีนะครับซึ่งมีความบางนะครับผมซึ่งถ้าเราติดตั้งเข้าไปกับที่ตัวหน้าจอเราเนี่ยเวลาเขาเกิดอุบัติเหตุที่เราไม่อยากให้เกิดเนี่ยผมว่ามันช่วยได้นะครับก็จะซับแรงตรงนี้เข้าไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าท่านใดที่
เฮ้ยวันนี้ถ่ายอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีถ่ายรีวิวตัวหนึ่งพี่ อื้อหือ
โอ้โหนี่ มึงดู OnlyFans จริงจังขนาดนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยเปล่าพี่
เปล่าเปิดอะไรเลยเต็มตาเนี่ยอันนี้ฟรีไหมหรือว่าต้องจ่ายเงิน
เฮ้ยฟรีเฮ้ย
หรอ
โอ้พี่ยังเผือกว่ะ
หมายถึงชื่อกูเหรอ
เสือกก็แหละ
นี่ถ้าไม่อยากให้ใครมาเผือกนี่มันก็ใช้ฟิล์มกันเผือกสิมียัง
มันคือยังไงพี่
อ่ะนี่ดูเครื่องกูอ่ะมองจากข้างเห็นไหม
คือ
คือไม่เห็นจอ
พี่ไม่เปิด
<laughs> รู้ทันกูอีกอ้าวนี่เปิดแล้วอ่ะดูมองด้านข้างเห็นไหม
ไม่เห็นพี่
อ่ะมองตรงๆอ่ะนี่ด้านข้าง
เฮ้ย เฮ้ย
อันแน่นี่คือฟิล์มกันเผือกคอมมี่ไฮโดรเจล Anti-Spy 1 2 3ว้าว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  วันนี้เผือกอยู่กับฟิล์มกันเสือก ใช้คำว่าฟิล์มกันเผือกดีกว่าครับคอมมี่ไฮโดรเจล Anti-Spy ครับฟิล์มนี้จะทำให้คุณมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเวลาใช้งานมือถือครับพวกป้าบ้านข้างๆที่ชอบมาแอบส่องจอเราจะมองอะไรไม่เห็นนอกจากความมืดแบบที่ผมกำลังจะโชว์ให้ดูครับ นี่คือฟิล์ม Anti-Spy นะครับส่วนนี่คือฟิล์มกันรอยทั่วไปครับมาเปรียบเทียบกันดูหน่อย นี่ครับ สายส่องจะมองอะไรไม่เห็นนอกจากความมืดครับโชว์ให้ดูอีกมุมหนึ่ง สบายละงานนี้เหมาะกับการใช้งานเวลาที่เรา แอบส่องสาวหรือว่าถ้าใครคิดจะแอบคุยกับกิ๊กระหว่างที่อยู่กับภรรยา อันนี้ไม่แนะนำดีกว่าครับ แต่ ฟิล์มกันเผือกชนิดนี้ครับออกแบบมาให้กันได้เฉพาะมุมด้านข้างประมาณ30องศาเท่านั้นนะครับด้านหลังยังมองเห็นอยู่ครับซึ่งก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าถ้าเขาออกแบบมาให้กันการมองเห็นได้มากกว่านี้เนี่ยคนข้างๆมองไม่เห็นก็จริงเราเองก็จะมองไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเอียงนิดเดียวอ้าวจอมืดซะแล้วเป็นปัญหาแน่นอนครับ แต่อันนี้โอเค นอกจากกันเผือกแล้วนะครับเวลามีอะไรมากระแทกเนี่ยฟิล์มชนิดนี้ก็ไม่แตกด้วยครับเพราะว่าเป็นฟิล์มชนิดไฮโดรเจลที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับนอกเหนือจากนี้ยังสามารถสมานรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆให้กลับมาใกล้เคียงปกติได้ภายใน 36 ชั่วโมงด้วยซึ่งทางกองบรรณาธิการแบไตเนี่ยได้ลองทดสอบแล้วครับสามารถสมานรอยขีดข่วนที่เป็นแบบลึกนะครับให้ตื้นขึ้นและจางลงได้จริงๆครับส่วนประเด็นเรื่องเคสดันฟิล์มอันนี้เราไม่เจอนะครับเนื่องจากว่าเราติดฟิล์มชนิดไม่เต็มจอครับเดี๋ยวจะลองใส่เคสให้ดู ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าใครอยากได้ชนิดเต็มจอจริงๆเนี่ยสามารถสั่งตัดกับทางคอมมี่ได้นะครับ ตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยบางเพียงแค่ 0.15 มิลลิเมตรเท่านั้น ถือว่าบางเหมือนกับว่าไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะครับ สำหรับพื้นผิวของฟิล์มกันเผือกนะครับเป็นฟิล์มชนิดด้านครับซึ่งสามารถกันรอยนิ้วมือได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับฟิล์มกันรอยแบบปกติ ส่วนเรื่องของการตัดแสงสะท้อนก็ถือว่าทำได้ดีมาก ส่วนตัดใจจากเธอนั้น ทำไม่ได้สักที มุกใครอ่ะ สำหรับเรื่องสีสันและความสว่างเนี่ยมีความแตกต่างกันแน่นอนครับ สีสันอาจจะ drop ลงเล็กน้อยรวมถึงเรื่องความสว่างด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นปกติของฟิล์มชนิดด้านอยู่แล้วครับ ส่วนการใช้งาน outdoor นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพของการกันเผือกลดลงแต่ลดลงเล็กน้อยเท่านั้นครับ เมื่อเทียบกับฟิล์มทั่วไปเนี่ยยังสามารถกันเผือกได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่เลยครับ พูดข้อดีกันไปเยอะแล้วครับ มาดูข้อสังเกตกันบ้างดีกว่า จริงอยู่ที่ Commy Hydrogel Anti Spy เนี่ยเป็นฟิล์มกันเผือกที่ดีมาก สามารถกันการมองเห็นจากคนด้านข้างได้แบบยอดเยี่ยมครับ แต่ฟิล์มชนิดนี้ไม่สามารถกันการมองเห็นได้จากทิศทางด้านบน แล้วก็ด้านล่างของเครื่องนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราใช้โทรศัพท์ แนวนอน อย่างเช่น การดูหนังเพลินๆหนังทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ คนข้างๆยังมองเห็นนะครับ ระวังให้ดีนะ แต่ข้อดีของมันก็คือสามารถแบ่งคนข้างๆให้ดูหนังด้วยได้ไง เมียจ๋าเรื่องนี้สนุกจังเลยเมีย รีวิวที่ดีต้องมีราคาครับสำหรับฟิล์มกันเผือก Commy Hydrogel Anti Spy ครับ สามารถกันเผือกได้แล้วก็สมานรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆได้ มีราคาอยู่ที่ 229 บาทเท่านั้นเองครับ สามารถติดได้กับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ใครที่อยากจัดการกับพวกสายเผือกทั้งหลาย โดยเฉพาะพวกที่ยืนอยู่ข้างๆเราบนรถไฟฟ้าเนี่ย รีบจัดด่วนเลยครับ โอ้อะไรเนี่ยพี่ดูจังเลยเอาไปเลยไหมเอาไปใช้เลยไหมพี่เอาไหมแหมส่องเหลือเกิน
5 เหตุผลที่ควรเปลี่ยนมาใช้ฟิล์มไฮโดรเจล ข้อ 1 ไม่แตกง่ายเหมือนฟิล์มกระจก หลายๆคนอาจจะเคยเจอปัญหาฟิล์มกระจกเพิ่งซื้อมาเปลี่ยนครับทำหล่นปุ๊บฟิล์มแตกปั๊บเสี่ยงบาดนิ้วบาดจออีกแต่ว่าฟิล์มไฮโดรเจลนั้นไม่เจอปัญหานี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเนื้อฟิล์มนี้มีความยืดหยุ่นสูง กระจายแรงกระแทกได้ดีครับ หมดปัญหาฟิล์มแตก ข้อ 2 บางเหมือนไม่ได้ติดฟิล์ม หลายๆคนเวลาใช้ฟิล์มหนาๆครับอย่างเช่นฟิล์มกระจกทำให้เวลาสแกนนิ้วใต้จอเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยแม่นยำและก็ช้า แต่ว่าฟิล์มไฮโดรเจลนะครับมีความบางเพียงแค่ 0.15 มิลลิเมตรเท่านั้นทำให้เวลาเราสแกนนิ้วใต้จอเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วก็ไวมากเลย บางเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลยครับ ข้อ 3 เป็นมิตรกับจอโค้ง ใครที่ใช้มือถือจอโค้งนะครับก็มักจะเจอปัญหาฟิล์มกระจกนะครับเด้งกระเดิดขึ้นมาเพราะว่าเคสดันฟิล์มครับแต่ว่าฟิล์มไฮโดรเจลนั้นจะมีความบางเพียงแค่ 0.15 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะเรียกได้ว่าโค้งรับกับทุกหน้าจอทำให้หมดปัญหาเรื่องเคสดันฟิล์มไปได้เลยครับ ข้อ 4 ติดได้ทุกรุ่น หมดปัญหาฟิล์มหายาก หลายคนที่ใช้มือถือพวก gaming อะครับหรือว่ายี่ห้อแปลกๆต่างๆเนี่ยมักจะหาฟิล์มกระจกติดยากมากเลย แต่ว่าฟิล์มไฮโดรเจลนะฮะจะสามารถสั่งตัดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยฮะทำให้หมดปัญหาฟิล์มหายากครับ ข้อ 5 ราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพัน ฟิล์มกระจกนะครับเวลาเราไปเปลี่ยนทีเนี่ยเสียเงินเป็นพันเลยเราทำตกปุ๊บก็แตกแล้วครับไม่คุ้มเงินเลยครับแต่ว่าฟิล์มไฮโดรเจลนั้นเริ่มต้นที่100กว่าบาทเท่านั้นเองที่สำคัญนะฮะเนื้อฟิล์มเนี่ยยืดหยุ่นสูงแล้วก็กระจายแรงกระแทกได้ดีครับและยังสามารถสมานรอยขีดข่วนขนแมวเล็กๆได้อีกด้วยนะครับภายใน 36 ชั่วโมง บอกเลยว่าสามารถป้องกันโทรศัพท์ของคุณเนี่ยได้เทียบเท่าฟิล์มกระจกเลย เผลอๆดีกว่าอีกด้วยฮะ เพราะว่าไม่ต้องกังวลว่าทำตกแล้วฟิล์มจะแตก บอกเลยว่าฟิล์มไฮโดรเจลนั้นคุ้มกว่า ถ้าใครกำลังมองหาฟิล์มกันรอยคุณภาพดีราคาไม่แพงนะฮะ หรือว่าอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้ฟิล์มไฮโดรเจลดู ก็ลองฟิล์มไฮโดรเจลของคอมมี่ดูได้นะครับ รับรองว่าไม่แตกง่ายเหมือนฟิล์มกระจกแน่นอนครับ